รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับรายการองค์เทพมหาเทวีนะครับ ทางช่องมูเตลูหนึ่งร้อยหกนะครับ ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็จะเป็นเวลาแห่งการพูดถึงเกี่ยวกับสาระนะครับ เกี่ยวกับองค์เทพมหาเทวีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในสากลพิภพแล้วก็ที่คนไทยได้นับถือกันนะครับ นะครับ วันนี้อาจารย์เอมี่เทพนิมิตก็มาพบกับทุกๆท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงองค์เทพมหาเทวีที่ เอ่อเป็นองค์ที่เหมือนจะไม่มีความสำคัญ แต่มันมีความสำคัญสำหรับคนอินเดีย แต่มันมีความสำคัญคนไทยที่แบบมันแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ องค์เทพองค์นั้นก็คือองค์พระหนุมาน อ้าวอาจารย์เอมี่คะทำไมองค์พระหนุมานเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง อันนี้วันนี้อาจารย์เอมี่ก็เลยยกองค์เล็กๆมาค่ะ เพราะว่าองค์ใหญ่ที่บ้านยกไม่ไหวค่ะ แบบว่าองค์ใหญ่ที่บ้านแบบว่าคือแบบองค์ใหญ่มาก นะคะ คือแบบว่าอันนี้ก็จะเป็นองค์พระหนุมานที่แบบสัญลักษณ์ของคนอินเดียนะคะ องค์พระหนุมานเนี่ยส่วนมากก็จะมีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างแน่ชัดว่าก็จะต้องเป็นหน้าเป็นลิงนะคะ แล้วก็กายเป็นมนุษย์นะคะ ถ้าเป็นของอินเดียก็จะแบบว่าล่ำล่ำล่ำนิดนึง แต่ถ้าเป็นของจีนอันนั้นเดี๋ยวก็จะเป็นอีกภาคหนึ่งเหมือนกันนะคะ เนี่ยก็จะเป็นหนุมาน หนุมานเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นชี้ชี้นิ้วเอ่อชี้ห่างขึ้นมาแบบนี้ จะแตกต่างกับของไทยนะคะ คือวันนี้ก็จริงๆแล้วก็ลืมเอาเศียรหนุมานมาเนาะ คือของไทยเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าค่อนข้างจะมีลวดลายลักษณะอะไรอย่างเงี้ย เรามาฟังเรื่องประวัติหนุมานกันก่อนนะ หนุมานเนี่ยคือเป็นเทพเจ้า ถือว่าเป็นเทพเจ้าเลยนะสำหรับคนอินเดีย สำหรับคนไทยเนี่ยก็จะเห็นเป็นแค่ว่า เอ่อเป็นตัวละครในรามเกียรติ์ แล้วก็คนไทยก็จะเห็นเป็นแค่ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งแค่นั้นเองที่มีความคงกระพันมีความรวดเร็วในเรื่องการสักหนุมานหรือการบูชาหนุมานเชิญธงตามนะคะครูบาอาจารย์ต่างๆเกจิต่างๆที่ท่านได้สร้างขึ้นมานะคะ หนุมานของอินเดียเนี่ยเขาถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ทรงพลัง มากมาย หนุมานเนี่ยเป็นเทพอีกองค์หนึ่งนะคะที่มีบทบาทคล้ายกับองค์พระพิฆเนศ นั่นก็คือบทบาทของท่านก็คือเป็นเทพแห่งปัญญา คนอินเดียถือว่าพระหนุมานเนี่ยเป็นเทพแห่งปัญญาเพราะว่ามีความฉลาดไหวพริบก้าวไกลนะฮะแล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งความมั่นคงของชีวิต เป็นเทพเจ้าแห่งความมีสุขภาพดีคือใครถ้าสุขภาพดีโรคภัยไข้เจ็บถามหาเนี่ยต้องไหว้องค์หนุมานคนอินเดียเขาเชื่อว่าถ้าได้ไหว้หนุมานนะท่านผู้ชมคืออยากจะบอกว่าเป็นพระที่สามารถประทานพลังชีวิตให้เราเนี่ยมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงได้นะฮะ หนุมานเนี่ยได้ถือกำเนิดมาจากองค์พระพายนะคะกับนางสวาหะ พระพายก็คือเป็นเจ้าแห่งลมนี่แหละที่ลมพัดวิวไปวิวมานี่แหละในธรรมชาติของเรานี่แหละพระพายเนี่ยถือว่าเป็นพระบิดาของหนุมานนะคะ แล้วก็นางสวาหะนะคะ นางสวาหะเนี่ยคืออันนี้ต้องเท้าความคือหนุมานเนี่ยเล่าแล้วสนุกคือ นางสวาหะเนี่ยเป็นองค์ที่โดนต้องสาปว่าต้องให้ยืน เอ่อแขนเหนียวเหนียวแบบว่าเหนียวฟ้าเหนียวอากาศ แล้วก็อ้าปากกินลมอยู่ชั่วเจ็ดชั่วกันอะไรประมาณนี้เนื่องด้วยความที่นางก็ทำไม่ดีอะไรกับองค์เทพก็เจอองค์เทพกับฤาษีสาปไว้นะฮะ ปรากฏว่า มีช่วงที่ องค์พระอิศวร นะฮะก็ได้บัญชาองค์พระ วิษณุนารายณ์แล้วก็องค์พระวิษณุกรรมว่าเดี๋ยวจะเกิดนะฮะ ประวัติรามายณะหรือกำลังจะถือกำเนิดยุคของรามเกียรติ์ ท่านก็เลยให้องค์พระวิษณุนารายณ์เนี่ยเอาตรีคทาจักรสังเนี่ยฟาดเข้าไปในปากของนางสวาหะที่ยืนจับเหนี่ยวเกี่ยวลมเนี่ยแล้วก็อ้าปากเนี่ยโดยให้พระพายเนี่ย เป็นคนฟาดสิ่งเหล่านี้ลงไปคือพระวิษณุพระวิษณุกรรมเนี่ยได้ประทานอาวุธตรีคทาจักรสังเนี่ยฟาดเข้าไปในปากของนางสวาหะนะฮะ ปรากฏว่านางสวาหะเมื่อได้ฟาดเข้าไปก็ท้องไง เออท้องท้องแล้วก็ปรากฏว่า พอถึงเวลาที่จะต้องคลอดปุ๊บเนี่ย หนุมานก็เกิดออกมาจากปากนางสวาหะเพราะฉะนั้นนางสวาหะก็ถือว่าเป็นแม่ของหนุมานนะฮะแล้วก็องค์พระพายก็เลยถือว่าเป็นพ่อของหนุมานนั่นเองนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยหนุมานจึงมีพระบิดาเป็นเจ้าแห่งสายลมเป็นบุตรของวายุน่ะที่เขาเรียกกันน่ะเนาะพญาวายุอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นลูกของเจ้าแห่งลมแล้วก็นางกาเอ่อนางสวาหะแม่คือพระนางสวาหะนะคะพอหนุมานเนี่ยได้ออกจากกำเนิดปากนางสวาหะนางสวาหะก็โดนคลายคำสาปลงเพราะถือว่าได้ทำหน้าที่ภาระอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือในยุคของรามายณะรามเกียรติ์นั่นเองนะฮะ เมื่อหนุมานได้เกิดออกมาแล้วเนี่ยขนก็เป็นเพชรเขี้ยวก็เป็นเพชรนะคะมีตรีนะคะมีตรีมีคทาเนี่ยติดตามออกมาด้วยเป็นคู่อาวุธมากับหนุมานเลย และลักษณะที่โดดเด่นของหนุมานนั่นคือสามารถหาวออกมาและกลายเป็นดาวเป็นเดือนได้ เออมันแปลกตรงนี้ค่ะคือเป็นเอ่อลิงผู้ทรงพลังทรงวิเศษมากนะคะแล้วก็ของประวัติอินเดียเนี่ยหนุมานมีบทบาทที่สำคัญหลายอย่างนะ คือหนุมานเนี่ยมันจะมีบทบาทตอนที่ไปเชิญ นะคะเขาสัพยาเนี่ยหรือสังกรณีตีชวาเนี่ยเพื่อให้ ตัวยาในเขาสังกรณีตีชวาเนี่ยโรยหอมไปถึงตัวองค์พระลักษณ์ที่โดนต้องหอกโมกขศักดิ์นะมันก็หายไงอะไรประมาณนี้ แล้วก็หนุมานเนี่ยก็มีบทบาทตรงที่ว่า ตอนที่จะไปกรุงลงกาใช่ไหมตอนที่จะไปกรุงลงกาปรากฏว่า ก็ได้เจอกับนางเบญจกายนางเบญจกายเนี่ยเฝ้าทะเลอยู่คือหนุมานจะเหาะข้ามไปกรุงลงกาเจอนางเบญจกายขวางไว้ก็เลยสู้รบปรบมือกันเกิดพิศวาสนางเบญจกาย เอ่อนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นางเบญจกายนางสุวรรณมัจฉาขอขออภัยนะคะนางสุวรรณมัจฉาคือหนุมานเนี่ยมีเมียสองเมียนะคะนางสุวรรณมัจฉาเป็นเมียเอกเลยนางสุวรรณมัจฉาเมียเอกพอนางสุวรรณมัจฉาเนี่ยได้กันปุ๊บเนี่ย ก็เกิดลูกออกมาเป็นชื่อว่ามัจฉานุมีตัวเป็นลิงมีหางเป็นปลามีหางเข้ามาด้วยนะ คือมีหางแต่ก็มีขานะนะเออมัจฉานุมีขาแล้วก็แต่มีหางเป็นปลานะ คือแบบว่าเกิดหลงรักกันก็เลยหนุมานก็เลย fall in love กันเรียบร้อยก็ถือว่าหนุมานเป็นเทพแห่งความรักเช่นกันเป็นเทพแห่งความมีเมตตามหานิยมนี่แหละหนุมานเป็นเจ้าแห่งความมีเมตตามหานิยมมีเสน่ห์นะ พอพอแบบว่าได้นางเบญจกายเป็นภรรยาปุ๊บเนี่ยการจองถนนของพระรามก็เลยเรียกว่าราบรื่นขึ้นสามารถถมดินลงทะเลก็จะไม่มีดินหล่นลงไปไม่มีหินหล่นลงไปก็สามารถข้ามจากฝั่งเนี่ยไปถึงเกาะกรุงลงกาได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วเมื่อมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อมาถึงกรุงลงกาแล้วปุ๊บเนี่ย เอ่อหนุมานก็ได้ไปทำ เขาเรียกว่าก่อก่อวิวาทขึ้น โดยการที่ไปเผาเมืองลงกา นะคะตอนเผาเมืองลงกาเนี่ย พระรามก็ตำหนิว่าไม่น่าไปเผาเมืองเขาแต่ในใจแล้วเนี่ยหนุมานเนี่ยก็ได้รางวัลจากพระรามนะเป็นเป็นผ้าขาวม้าหรือว่าเป็นผ้าคล้องขององค์ท่านเนี่ยให้กับหนุมานหนุมานก็จะมีพลังมากขึ้นก็จะสังเกตว่าหนุมานเนี่ยก็จะมีผ้าคล้องอยู่ที่ที่องค์ท่านด้วยนะคะเป็นผ้าคล้องที่องค์ศรีรามเนี่ยได้ประทานพรให้กับหนุมานนะคะนั่นคือเป็นอของชิ้นแรกของมงคลที่พระรามได้นะคะประทานพรให้กับหนุมานให้หนุมานมีกำลังวังชามากขึ้นเพราะถือว่าเป็นอาหารที่จงรักภักดีมาก ในกรณีที่สองเนี่ยน่าสนใจนะผู้ชมหนุมานได้เมียเมียอีกคนหนึ่ง นะคะ ชื่อว่านางเบญจกาย นางเบญจกายเนี่ยคือแบบว่า คือเรื่องหนุเอ่อรามเกียรติ์เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบซับซ้อน แต่ว่าถ้าอ่านดีๆจะเข้าใจง่าย คือในครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านท้าวทศกัณฐ์เนี่ยได้ออกอุบายสั่งพิเภกว่าให้นางเบญจกายที่เป็นลูกสาวขององค์พญาพิเภกหรือที่เรียกว่าปู่พิเภกคนไทยเรียกปู่พิเภกเป็นน้องของท่านท้าวทศกัณฐ์ที่เก่งในเรื่องโหราศาสตร์การดูดวงมาก เออพิเภกจงไปบอกเนี่ยลูกสาวเจ้าเนี่ย ไปเอ่อเรียกว่าจำแรงเป็นนางสีดาแล้วตายลอยน้ำทวนน้ำขึ้นมา ไปหาที่พำนักของพระรามเพื่อให้พระรามเข้าใจผิดที่ว่านางสีดาตายแล้วอะไรประมาณนี้นะ นางเบญจกายก็ลอยน้ำขึ้นไป แต่ด้วยความมีฉลาดไหวพริบของหนุมานก็ยังเอ๊ะทำไมคนตายมันลอยทวนน้ำได้เนาะ เอ๊ะแล้วทำไมคนตายนอลอยแล้วทำไมจะต้องมาลอยตรงนี้ทำคือความคิดของลิงอะว่าเออทำไมแม่น้ำมันจะต้องลงทะเลแต่ทำไมอันนี้ลอยทวนน้ำขึ้นมา แล้วก็ที่สำคัญ พระนางสีดาเนี่ยเป็นคู่บุญบารมีของพระรามเนี่ยเขาจะมีออร่าไงลิงก็คงสังเกต ก็เลยเอากระบองนะที่เรียกว่าโมทกีเนี่ยของหนุมานเนี่ยฟาดลงไปที่ร่างของนางเบญจกายอย่างเต็มแรงเลยนะคือแบบว่า นางเบญจกายตกใจก็เลยกลับร่างกลายเป็นนางยักษ์ หนุมานก็หลงรักขึ้นมาอีกชอบนางเบญจกายขึ้นมาอีก หนุมานก็เลย คิดว่าต้องเอากลับไปส่งพระรามก่อนพระรามก็เลยคาดโทษไว้ว่า เออที่ปลอมมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ถูกต้องการที่เจ้าเนี่ยมาทำแบบนี้กับเราเนี่ยถือว่าเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นเกียรติของเรานะ คืออยากจะบอกว่า ถ้าพระรามนี่ก็มีความทศพิธราชธรรมนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องปลอมให้คนแบบตกใจมาอย่างนี้เอาเป็นว่าวันนี้เราจับเจ้าแล้วเราจะปล่อยเจ้ากลับไป หนุมานก็เลย เอ่อพระรามบัญชาบอกว่าหนุมานเจ้าจงนำนางเบญจกายเนี่ยกลับไปกรุงลงกานะให้ไปดูแลบ้านของเออองค์พระยาพิเภกเพราะว่าตอนนั้นองค์พิเภกเนี่ยได้เข้ามาสวามิภักดิ์กับองค์รามเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปรากฏว่า หนุมานเนี่ยก็ได้ อุ้มไปแล้วเกิดพิศวาสไงชอบรักรักนางเบญจกายก็เลยได้นางเบญจกายเป็นเมียขึ้นมาอีกคนหนึ่งปรากฏว่านางเบญจกายเนี่ยก็มีลูกกับหนุมาน ลูกชื่อว่าอสูรผัดคือกลายเป็นว่าครึ่งลิงครึ่งยักษ์อ่ะคือมีทั้งลูกที่เป็นครึ่งลิงครึ่งปลาแล้วก็ครึ่งลิงครึ่งยักษ์คือมัจฉานุกับอสูรผัดเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะฮะคืองงว่าล่ะคือลิงเนี่ยมีทั้งเมียเป็นปลาแล้วก็มีเมียเป็นยักษ์โอ้โห ไม่เท่านั้นนะฮะ คือ พระรามเนี่ย ได้เคยมอบ มอบสิ่งดีๆที่ให้หนุมานอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพระธรรมรงค์เพราะว่าหนุมานเนี่ยได้เคยช่วยพระรามเนี่ยในออกการออกศึก อของกรุงลงกาเนี่ยท่านท้าวทศกัณฐ์เนี่ยได้เคยส่งพญายักษ์องค์หนึ่งที่ชื่อว่ามายราบนะฮะ พญามยราบเนี่ยก็ได้ไปออกรบนะฮะกับพระรามแล้วก็พ่ายแพ้เขาถึงเรียกว่าศึกมยราบนะฮะตอนนี้เนี่ย ตอนเป็นตอนที่สำคัญที่คนไทยเนี่ยในการละครนาฏศิลป์นะมักจะชอบเอามาเล่นโขนนั่นคือศึกมยราบเป็นตอนที่น่ากลัวน่า พิศวงแล้วก็เรียกว่างดงามนะครับเพราะว่าการรำของคนไทยเนี่ยอ่อนช้อยแล้วก็ในศึกมยราบเนี่ยจะเป็นตอนที่แบบว่า มีศึกตัวลิงตัวยักษ์อะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็มีลีลามีบทบาทเยอะนะฮะ แล้วก็หนุมานเนี่ยก็ได้สามารถเอาชนะในศึกมยราบได้พระรามก็เลยพระราชทานพระธรรมรงค์ก็คือแหวนให้กับหนุมานเป็นแหวนทองของพระรามเลยนะหนุมานก็เลยได้เรียกว่ามีของวิเศษของพระรามสองชิ้น คราวนี้รบแหลกลานเลยท่านผู้ชมเวลาจะไปออกศึกกรุงลงกากี่รอบกี่รอบหนุมานไม่เคยแพ้หนุมานมีแต่ชนะตลอด แม้แต่ไปเฝ้าท่านท้าวทศกัณฐ์ที่โดนจับได้ตอนที่เอาหางไปเผากรุงลงกาเนี่ย ตอนนั้นน่ะหนุมานก็สามารถออกมาจากกรุงลงกาได้อย่างปลอดภัยแปลกมากท่านผู้ชมคือแบบว่าเขาได้รับพรจากพระพายแล้วก็ พระอิศวรพระนารายณ์พระพรหมไงว่าตายแล้วต้องฟื้นไงด้วยลมนะก็คือพระพ่อเนี่ยมาช่วยให้ฟื้นทุกครั้งนะฮะแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่หนุมานได้รับเกียรติจากองค์พระรามเนี่ย คือสูงสุดเลยคือพระรามเนี่ยนอกจากพอเสร็จศึกกรุงลงกาปุ๊บหนุมานเนี่ยได้รับ การแบ่งที่ดินกึ่งหนึ่งในนครอโยธยาให้กับหนุมานนะคะหนุมานได้รับจากพระรามคือแบบว่า ไม่อยากเชื่อนะเหมือนได้แผ่นแผ่นดินไปกึ่งหนึ่งเหมือนแผ่นดินแผ่นดินเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยกึ่งหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเป็นตัวแหลมๆนิดนึงตรงมุมใดมุมหนึ่งของสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้หนุมานก็ได้กึ่งหนึ่งไป นะฮะแต่ด้วยความที่เป็นทหารผู้จงรักภักดีเป็นข้ารองบาทที่ มิอาจทัดเทียมเสมอเจ้านายเนี่ยหนุมานก็เลยขอถวายแผ่นดินส่วนนั้นนะคืนกับองค์ศรีรามนะฮะ องค์พระรามก็เลยพระราชทานเมืองลพบุรีเนี่ยที่เป็นลพบุรีจังหวัดลพบุรีในปัจจุบันเนี่ยเขาเขาถือในในตำนานเขาถือว่าประทานเมืองลพบุรีเนี่ยให้กับหนุมานดูแลได้เมืองเมืองหนึ่งไปดูแลเลยเป็นเมืองลิงเลยที่ไม่ใช่นครขีดขินนะคะอย่าเข้าใจผิดคือเป็นนครขีดขินเนี่ยเออพญาสุครีพดูแลนะคะอันนี้หนุมานก็จะได้ครองเมืองลพบุรีและที่สำคัญที่สุดสิ่งสุดท้ายที่พระรามประทานให้คือ พระสนม ห้าพัน นางหนุมานมีสนมหนึ่งห้าพันนางนะดังนั้นแล้วเขาก็เลยเชื่อว่าหนุมานเป็นเทพเจ้าแห่งความรักความเมตตามหานิยมนั่นเองข้อนี้คนรู้น้อยมากนะผู้ชมคนจะรู้แค่ว่าหนุมานเนี่ยเป็นเทพแห่งสายลม และเป็นบุตรของพระพายและที่สำคัญหนุมานเนี่ยเป็นเทพแห่งกองเอ่อกำลังวังชาเป็นทหารคนที่เป็นทหารตำรวจเนี่ยจะบูชา แต่ในข้อที่เกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็สติปัญญาเนี่ยคนจะรู้น้อยมากดังนั้นแล้วเนี่ยหนุมานเนี่ยเป็นเทพแห่งความรักด้วยแล้วก็เป็นเทพแห่งปัญญาด้วยเห็นป่ะท่านผู้ชมคือไม่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเทพเจ้าองค์อื่นเลย และความไม่ยิ่งหย่อนตรงนี้เนี่ย คนอินเดียเนี่ยได้ถือประเพณีเนี่ยมีเทศกาลให้หนุมานด้วยนะฮะเทศกาลการบูชาขององค์พระหนุมานจะอยู่ในช่วงสิ้นปีกับต้นปีใหม่เนี่ยเขาจะเรียกว่าหนุมานชยันตีนะฮะเป็นเทศกาลบูชาพระหนุมาน คนจะบูชาหนุมานทั่วประเทศอินเดียค่ะเพราะว่าหนุมานเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งนักรบแห่งชัยชนะแห่งปัญญาแห่งความรักความซื่อสัตย์ถ้าใครติดรูปหนุมานไว้ที่บ้านที่แห่งนั้นเนี่ยจะไม่มีการคดโกงจะไม่มีการหลอกลวงกันจะมีแต่ความแข็งแกร่งความซื่อสัตย์ความมีความรักเมตตามหานิยมแล้วก็มีเสน่ห์สติปัญญาดังนั้นรูปหนุมานจึงติดอยู่ตามหน้าบ้านคนอินเดียหลายบ้านมาก ถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ปกปักรักษาเคหสถานบ้านแห่งนั้นเนี่ย ให้พ้นจากพยันตรายให้พ้นจากโรคภัยนะฮะให้พ้นจากสิ่งไม่ดีที่จะเข้าบ้านด้วยเห็นไหมท่านผู้ชมว่าข้อตรงนี้เนี่ย ฮินดูเนี่ยเทพเจ้าฮินดูเนี่ยเขาจะทำการแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับ ทางด้านคนไทยที่หนุมานเนี่ยจะเป็นแค่ องค์ตัวละครสมมุติ หรือเป็นของที่ลงเลขครูสักยันต์หรือเป็น ตัวละครเทพตัวหนึ่งเท่านั้นเป็นองค์องค์หนึ่งเท่านั้น ซึ่งจะต่างกับอินเดียที่จะถือว่าเออเป็นเทพเจ้าเป็น god เลย monkey god เลยนะของอินเดียเลยเขาจะมีบูชาการบูชาหนุมานก็จะบูชาวันเดียวกับพระนารายณ์คือวันเสาร์นะฮะ วันเสาร์นี่จะเป็นวันบูชาขององค์หนุมานเลย คนอินเดียเนี่ยเขาจะเอาใบพลูเรานี่แหละใบพลูไทยนี่แหละเอามาม้วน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 นะคะแล้วก็ร้อยใส่เป็นพวงมาลัยแล้วก็ถวายหนุมานเขาเชื่อว่าใบพลูเนี่ยจะเป็นใบแห่งสมปรารถนารักษาโรคเพิ่มโชคลาภแล้วก็ให้พรเรื่องความรักนะคะ เขาก็จะทำพวงมาลัยแล้วก็จะไปที่เทวาลัยไปศาสนสถานแล้วก็ไปไหว้องค์หนุมานเขาจะมีคำบทสวดหนุมานว่าโอมเจโปโลหนุมานกีโอมเจโปโลหนุมานกีโอมเจโปโลหนุมานกีเป็นการสรรเสริญองค์หนุมานตามแบบคติความเชื่อของคนฮินดูนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยหนุมานเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ยิ่งหย่อนกว่ามหาเทพหรือเทพเจ้าองค์อื่นเลยในศาสนาพราหมณ์ฮินดูดังนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องคิดดูว่าหนุมานเนี่ยคุณานุการประโยชน์เนี่ยในเรื่องปัญญาในเรื่องโชคลาภ ในเรื่องการรักษาโรคในเรื่องความรักไม่ยิ่งหย่อนไม่แพ้ไปกว่าใครเลยดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณได้บูชาหนุมานเนี่ยคุณก็คิดเอาว่า คุณจะได้ทุกอย่างไหมและที่สำคัญที่สุดหนุมานเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่รักสันโดษรักสงบ ดังนั้นแล้วเนี่ยความทะลึ่ง แบบว่าแบบทะลึ่งทะเลนนะคะทะโมนหนุมานมีครบเลยนะทะลึ่งทะเลนทะลึ่งนี่ก็จะเกิดเกี่ยวเกี้ยวพาราสีกับผู้หญิงทะเลนเนี่ยก็ชอบหยอกคนนู้นหยอกคนนี้หยอกหมีชมพูพานพญาชมพูพานหลอกเอ่อชอบหยอกองค์พระพศเอ่อพันลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ องค์ท่านเป็นองค์ที่ชอบแหย่นะฮะแหย่ด้วยความสนุกแล้วก็ทะโมนทะโมนก็คือความซนของหนุมานความซนของหนุมานเนี่ยทะโมนเนี่ยคืออยากจะบอกว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยเคยไปขโมยนะคะกล้วยไปขโมยผลไม้ในสวนป่าหิมพานต์ขององค์พระแม่มหาอุมาเทวีเนี่ยองค์พระแม่มหาอุมาเทวีเนี่ยโกรธมากก็เลยสาปหนุมานว่า เจ้าจะโดนลดกำลังลงไปกึ่งหนึ่งด้วยความทะโมนของเจ้าเจ้าจะหลุดพ้นจากคำสาปของข้าก็ต่อเมื่อองค์พระรามเนี่ยเสด็จมาหาเจ้าและลูบหัวของเจ้าสามครั้งพลังชีวิตของเจ้าก็ถึงจะกลับมาคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นดังนั้นแล้ว ความทะโมนหรือการเรียกว่าทะโมนของคนไทยเนี่ยมันถึงเป็นดาบสองคมนะฮะมันมีเหตุและมีผลถ้าเกิดเราทะโมนมากเกินไปทะโมนก็คือแบบว่าเรียกว่ายังไงอะทะโมนคือแบบซุกซนมากเกินไปอะไรประมาณนี้มันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจได้เพราะฉะนั้นจะทำอะไรคือต้องมีสตินะฮะ หนุมานเนี่ยทะลึ่งทะเลนทะโมนเนี่ยมีครบนะฮะสามอย่างเนี่ยสามอย่างเนี่ยมีครบเลยทะลึ่งนี่คือแบบว่าชอบเกี่ยวพาราสีผู้หญิงไม่งั้นจะไม่ได้นางเบญจกายมานางจะนางสุวรรณมัจฉาก็จะไม่ได้มา ด้วยความทะลึ่งของหนุมานเนี่ยพระรามรู้ พระรามก็เลยพระราชทานพระสนมเอกเนี่ย ของเมืองกรุงลงกาก็ดีของที่เขารวมๆกันมาเนี่ย ให้ถึง ห้าพัน นางเลยนะไม่น้อยนะเธอ ห้าพัน นางนี่คิดดูว่า สามร้อยหกสิบห้า วันจะไปนอนกับนางองค์ไหนยังไม่ครบเลยอ่ะ ห้าพัน อ่ะเออจริงๆตั้งกี่ปีอะเนาะดังนั้นแล้วเนี่ย หนุมานถือเป็นเทพเจ้าแห่งฮาเลมก็ว่าได้นะคะของคนอินเดียถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสุขอะว่างั้นเถอะถ้าเขาจะแบบพูดถึงเรื่องหนุมานเนี่ยเขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องความ happy ในเรื่องความสุขในเรื่องโชคลาภในเรื่องสิ่งดีๆทั้งหลายนะคะ แล้วก็หนุมานเนี่ยจะเป็นเอ่อเรียกว่านอกจากเป็นคู่ คู่ที่เรียกว่าอาหารเทพเอ่อเป็นมหาเทพของกับองค์ศรีรามหรือว่าองค์พระนารายณ์อวตารแล้วเนี่ย องค์หนุมานเนี่ยก็ยังมีบทบาทในช่วยองค์พระลักษณ์พระลักษณ์ที่ตอน ต้องหอกโมคศักดิ์นะฮะที่แบบว่าหนุมานเนี่ยยอมไปแบกเขาเลยสังกรณีตีชวาเนี่ยมาจากเชิงเขาไกรลาศเขาวัดสุเมนเนี่ยไปแบกมาเลยเพราะว่าถอนต้นสังกรณีไม่ได้ไงถอนไม่ได้เพราะว่าเทวดาห้ามไว้เป็นของมงคลศักดิ์สิทธิ์ของมหาเทพที่ปลูกไว้บนนี้ต้องยกเขาไปเท่านั้น หนุมานก็ใช้กำลังยกอึดขึ้นมา พอยกเสร็จปุ๊บ ก็ให้เกสรลอยลงไปตอนนั้นพระลักษณ์พระลักษณ์เนี่ยโดนต้องหอกโมกขศักดิ์ของ ท่านท้าวกุมกันนะฮะซึ่งเป็นน้องของท่านท้าวทศกัณฐ์โดนแบบว่าโดนปักอกนอนแบบว่าพอสังกรณีมาปุ๊บลอยมา ก็กลายเป็นว่าหอกโมกขศักดิ์ก็เลยหายไป เขาเขาสังกรณีตีชวาเนี่ยในเมืองไทยนี่ที่เขาสมมติที่เขาบอกว่าเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่มีนะคะ อยู่ที่จังหวัดชัยนาทค่ะเขาชื่อว่าเขาสัพพยาเขาเชื่อว่าเขาสัพพยาเนี่ยเป็นเขาที่หนุมานเนี่ยได้เอาเขาสังกรณีตีชวาเนี่ยมาวางไว้ที่นี่ นะคะมีตัวต้นตัวยาสมุนไพรอะไรเยอะแยะมากมายเขาก็เลยเรียกว่าเขาสังกรณีตีชวาณสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยที่จังหวัดชัยนาทก็เขาสัพพยาก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามตำราปุราณะของรามเกียรติ์ว่าหนุมานเนี่ยได้เอามาวางไว้ที่นี่นั่นเองแล้วก็ที่สัพพยาที่ชัยนาทก็จะมีเขานมโทด้วยนะเออเขานมโทนี่ก็คือแบบว่าเขาเชื่อว่าเป็นเขาของนางมนโทได้เคยมาอยู่กับท่านท้าวทศกัณฐ์ มาดูละครบนนี้นะฮะแล้วก็พระรามก็เคยเรียกว่าใช้ศรยิง นะฮะให้หมวกท่านท้าวทศกัณฐ์หลุดลงมา มันก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นตำนานเรียกว่ามีเขานมโทอยู่ที่นี่นะฮะคือนางมนโทเนี่ยก็จะมีนมโทเอ่อมีนมอยู่ข้างเดียวนมโตข้างเดียวคือด้วยความตกใจไงนมก็เลยทะลักออกมาเห็นเขาบอกกันนะอันนี้คือแบบว่ามันหลายตำนานมากอ่ะแต่ตำนานที่อาจารย์มี่เคยได้ยินมามันเป็นแบบนี้นะคะ คืออยากจะบอกว่าหนุมานเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่น่าเคารพนับถืออาจารย์ขาแล้วในกรุงเทพเนี่ยจะไหว้หนุมานนี่ที่ไหนคะเยอะแยะคุณท่านผู้ชมในวัดพระศรีอุมาเทวีเนี่ยมีนะคะวัดพระศรีมหาอุมาเทวีเนี่ยที่วัดแขกศรีลมเนี่ยก็จะมีองค์หนุมานให้เราบูชาด้วยแล้วก็จะมีที่วัดวิษณุมนเทียนนะคะอยู่ที่เรียกว่าเทพมนเทียนเสาชิงช้าก็มีหนุมาน แล้วก็ที่วัดวิษณุวัดปกก็มีหนุมานให้บูชานะคะหรือจะเป็นที่วัดเทพมนเทียนเชียงใหม่วัดเทพมนเทียนเชียงรายก็มี ดังนั้นหนุมานเป็นเทพเจ้าที่ สำคัญไม่ยิ่งใหญ่กว่าเทพเจ้าองค์อื่นนะคะ วันนี้นะคะรายการองค์เทพมหาเทวีก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะในสำหรับวันนี้อาจารย์มี่ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ